ลองหม่ำคำเดียว คำเดียว เนี่ย ปู่ตบมือให้ได้ยินไหมคะ เนี่ย ปู่บอกเก่งเก่ง เก่งเก่ง อันนั้นตกพื้นแล้วลูก ไม่กิน นี่ไง นี่ไง ในถ้วยนี่มีเยอะแยะลูก เนี่ย อันนั้นตกพื้นแล้วค่ะ กินไม่ได้แล้วค่ะ สกปรกแล้ว <laughs> อันนี้ก็หม่ำไม่ได้แล้ว ตกแล้วลูก นะ หม่ำ
ที่ไข่ฟองไป Nunee ต้มเพิ่มเหรอลูกเหรอ
ไม่ค่ะ เขา
อ๋อ เอาใส่ ที่เราซื้อนั่นเมื่อกี้
ค่ะ
เออ เดี๋ยวนี้ก็แม่จะใส่น้ำพริก
จะเป็นไข่ออนเซ็นนะคะ
ออนเซ็นเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวปิดฉาก